โอเค
ใช่รุ่นเนาะว่าเรามือเพิ่นบายเฮาบับบับค่อยๆเพิ่นหยอกให้ว่าเพิ่นหยอกแน่
โอ้ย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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยฮักแฮงฮักแฮงมุดมาเลย
เพิ่นหยอกแล้วเพิ่นรู้กันโอ้
โอ้ ยจะแม่นถึกใจเพิ่นคักเออ
เออตายเอาเลยถือใจมันคักเลยแม่แม่ว่า
เออ เออ ฮักกันฮักกัน ฮักกันเอ้ยรักกันรักกันเอาเอา
แม่ว่ามันกินเขาวกันเลยมันกินเขาวก่อนเลยแล้ว
เอาเอาเอา เอามุดมาแล้วมุดมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวลใจเย็นๆโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นเป็นตาไนพุ่นน่ะ
นอนก็บ่ได้นอนแล้ว นอนจ้า เออหยอกนั่นเดี๋ยวกันนั่นโอ
เอาโอ้
ย้หมดร้อยจะตัดเลย
ย เนาะ ไปแล้วอาลาดแล้ว
เออพอเห็นเพิ่นมาบักมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
เอ้ยว่าเห็นตาเลยมาแรงนอนเงี้ยนได้ก็แรงเด้อนอนนอนแม่ของหลาน
เออ เออ เออนั่นแหละเออ
นอนเด้
เออ
ออีนอนก็นอนเด้
พุ่นนะ
อเด้อ
อารมณ์ดีไม่ได้กินกับข้าวถูกใจให้ไดดอกมื้อนี้จั่งค่อยอารมณ์ดี
เอ้ยแล้วก็ ใจมาดื้อกันแล้วนั่งอย่างนี้ผสมในก็ปลาทู่แต่ละผสมอ่ะ
อืม อืม ได้ซี้นได้เอ็นมื้อนี้แซ่บคัก
มันก็แซ่บนวดตัวมันก็ถือใจเพิ่นตัวโอ้ยแซ่บครับวันนี้ปูว่าให้บายนะเด้อว่าเนาะ
ได้บักอึบ่บุพ่อ เออ ได้บักอึกิน้บ่บุ
เอ ยแซ่บเด้กูแซ่บเด้
<laughs> เออ
นั่นน่ะแว่แว่แว่เรียกว่าเปิด้เปิดเปิด
เออ พุ่นน่ะโอ ยคักอีหลีพุ่นน่ะ
เปิดปู
อืมอืมพุ่นน่ะ โอ้ยงึดหลาย
ว่านพระเป็นหน้าเป็นดีใจ
อืม
เพิ่นอาบน้ำแดนไปน้องตาบัวบาปแล้วไป้บ้าหน้าเพิ่นย่างวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ ไปว่ายน้ำพุ่นละเนาะจำพ่อแต่ว่า
เออไปลงสาหน่อยอยู่บาเพิ่นก็ไผ่เพิ่นแล้วทางทางเพิ่นเนาะหัวหน้าเพิ่น
เออ
ลงเพิ่นแล้วก็มากลางหน้ามาสาหน่อยใหญ่แล้วก็สาใหญ่อีกสามสาเพิ่นหาสาเพิ่น
<laughs> เออ เออ อืม
บ่หยุดจักเทียเลยบัดนี้มันค่อยยางมาเลยเขาปลาผักหวานเบิ่งยอดผักหวานตรงข้างหลังอยู่ผักหวานน้อยๆมันต้นน้อยต้นมันซ้ำนี่
เออ เฮ้ยเนาะ นั่นน่ะพุ่นพุ่นคบน้อง <laughs> หยอกดีดี
โป่งขึ้นมันพุ่มอยู่พุ่มจัง เออ
อืม อืม
แต่มันมันยั่งว่าตายดีแต่มันฮอดปีหน้านี่ย่างทีไรมันต้องเพียงหัวเขาเรื่อยๆหัวเขาล่ะ
อืม
แต่เลยทำนี่สิใต้เจ็บยกมันแตกว่าทางหลังเป็นพุ่มเลยว่าซั่น
อืม
แต่ถ้าเจ็บเอามันยังแตกดีเลยมันยังไงขึ้นงาม นั่นล่ะผักหวาน
ผักหวานนี่พอน่ะ
เออ ไล่ปลูกแค่แรกมันมีอยู่อันเท่าไหร่สามสิบต้นบัดอยู่หม่อมปีนึงมันเหลืออยู่ยี่สิบห้าต้น
อืม
บัดพอเบิ่งมาเบิ่งมาพอไล่ไปแล้วอยู่บ้านนี่ พอมีคนเบิ่งเขาก็เบิ่งจะทำมันไก่เคียบ้านโอ้ยไปเคียผาดังออกจากผาดังรอบ
<laughs>
เคียผาดังสาไทยก็เรื่องสมเคียจะมุนหมด
มุน
ขาดเบิดต้นตายเบิดนั่นก็ต้นไหนมันอยู่กับต้นลำไย
มันอุ้ยปุ้ย
กันปลูกใส่ต้นลำไยเฮี้ยงกันบางทีมันเกี่ยวว่าขาดต้นลำไยมันใหญ่มันแข็ง
อืม
อันนี้ก็ต้นที่มัน อยู่ทอกันล่ะ นั่นแหละครับมันอยู่ต้นเดียวเดียวเลยเกี่ยขาดไก่เกี่ยขาดเลย